ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ วีเฮาที่เขานั้นได้บอกว่าเขานั้นสามารถล่อนไปเพื่อสอดแนมเทือกเขามิงโตได้แต่ทว่าทางด้านเดยุคพยัคฆ์ขาวเนี่ยเขานั้นก็คิดว่ามันอันตรายเกินไปความสูงระดับ ห้าพัน เมตรนั้นมันเป็นขีดจำกัดของวิญญาจารย์ที่จะมีชีวิตรอดได้อากาศบนนั้นเบาบางและอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสแม้ว่าจะเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์ขีดสุดก็ไม่สามารถอยู่ได้นานขนาดนั้นซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเขานั้นเป็นวิญญาจารย์ธาตุน้ำแข็งอุณหภูมิต่ำไม่มีผลกับเขานะครับส่วนเรื่องอากาศเบาบางนั้นเขานั้นก็มีวิธีรับมืออยู่แล้วและบอกให้ทุกคนนั้นวางใจนะครับซึ่งทางด้านเดยุคพยัคฆ์ขาวก็เอาตามนั้นและก็ได้ชวนวีเฮานั้นดื่มเพื่อแทนคำอวยพรนะครับวีเฮาที่เห็นแบบนั้นจึงได้นึกถึงป้ายหลุมศพของแม่ตนเองที่ทางด้านไต้เฮานั้นเป็นคนสร้างเอาไว้ให้หลังจากที่ดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยทางด้านไต้เฮานั้นก็ได้ถามวีเฮาไปอีกว่าในเมื่อว่าวีเฮานั้นเป็นคนของจักรวรรดิซิงหลัวแล้วบ้านเก่าของวีเฮานั้นอยู่ที่ไหนซึ่งวีเฮาเนี่ยก็เหมือนจะคิดหนักนะครับพร้อมกับเขานั้นก็ได้ตอบไปว่าแค่หมู่บ้านเล็กๆใกล้เมืองซิงหลัวเท่านั้นมันไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรไต้เฮาเนี่ยก็ถึงกับชมออกไปเลยนะครับว่าหมู่บ้านเล็กๆก็ยังสามารถสร้างอัจฉริยะเช่นเจ้าขึ้นมาได้ช่างเป็นเรื่องที่หายากจริงๆวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นมาหารือเรื่องกลยุทธ์ต่อเลยนะครับองค์หญิงจิวจิวเนี่ยจึงได้เข้ามากล่าวกับวีเฮาอีกว่าพวกวีเฮานั้นเดินทางมาไกลคงจะเหน็ดเหนื่อยกันมากอีกทั้งก่อนเริ่มปฏิบัติการก็ต้องวางแผนและมีการศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบและเสนอให้พักก่อนสักคืนนะครับซึ่งวีเฮานั้นก็ได้ตกลงตามนั้นจากนั้นตกกลางคืนมาวีเฮาเนี่ยก็ได้เดินมาหาอูถงที่นางนั้นกำลังนั่งชมพระจันทร์อยู่นะครับจากนั้นทางด้านอูถงเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่าวีเฮานั้นคิดจะเสี่ยงชีวิตไปลาดตระเวนที่เทือกเขาหมิงโตเพียงคนเดียวในวันพรุ่งนี้จริงๆหรือซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าถ้าตงเอ๋ออยู่ด้วยแล้วก็พวกเราสองคนจะร่วมมือกันอัตราความสำเร็จก็จะสูงขึ้นมากเพราะว่าพวกเรานั้นมีทักษะประสานวิญญาณยุทธที่แสดงพลังได้มากอูถงที่ได้ยินว่าตงเอ๋อเนี่ยนางก็คิดว่าอะไรก็ตงเอ๋อในสมองของเจ้าเนี่ยนอกจากตงเอ๋อแล้วไม่มีคนอื่นเลยอย่างนั้นหรือเพราะหลายวันที่เดินทางมานี้นางก็ได้แต่ฟังเรื่องความรักลึกซึ้งของทางด้านวีเฮามาจนเบื่อนะครับซึ่งวีเฮานั้นก็ได้บอกไปอีกว่าเขานั้นไม่ใช่คนรักลึกซึ้งอะไรหรอกนะวีเฮานั้นรักแค่ตงเอ๋อคนเดียวเท่านั้นและวันนี้ที่มาหาอูถงก็มีเรื่องสำคัญตั้งแต่ที่วีเฮานั้นพบทางด้านอูถงเป็นครั้งแรกเขานั้นก็รู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณของทั้งสองนั้นก็น่าจะประสานกันได้ซึ่งอูถงเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งทางด้านวีเฮาเนี่ยก็อยากจะลองประสานวิญญาณยุทธกับทางด้านอูถงดูนะครับถ้าว่ามันเข้ากันได้แล้วก็เมื่อทั้งสองปฏิบัติการภารกิจกำลังการต่อสู้ย่อมสูงยิ่งขึ้นนะครับวีเฮานั้นก็ได้บอกอูถงไปแบบนั้นและวีเฮานั้นก็ได้กล่าวไปอีกว่าถ้าหากมหาปราชญ์วิญญาณยุทธสองคนใช้ทักษะประสานวิญญาณยุทธผนวกกับวิญญาณยุทธอันแข็งแกร่งของทางด้านอูถงย่อมมีอานุภาพที่น่าเกรงขามขึ้นซึ่งทางด้านอูถงเนี่ยนางก็ยอมรับข้อเสนอนะครับถือว่าเห็นแก่ปลายย่างของทางด้านวีเฮาแต่ทว่าทางด้านอูถงจะให้เวลาวีเฮานั้นแค่หนึ่งถ้วยชาเท่านั้นจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาประสานวิญญาณยุทธกันที่เต็นท์พักนะครับหลังจากเข้าประสานวิญญาณยุทธกันครั้งแรกมันก็มีแสงสีทองเนี่ยปรากฏขึ้นที่หน้าผากของทางด้านอูถงนะครับและการประสานวิญญาณยุทธนั้นก็ล้มเหลวลงทันทีวีเฮานั้นก็ตกใจ และคิดว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆและอยากจะลองอีกครั้งและจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้เข้าประสานวิญญาณยุทธกับอูถงเนี่ยอยู่หลายครั้งนะครับแต่มันก็ได้เกิดการล้มเหลวทุกครั้งจนท้ายที่สุดแล้ววีเฮานั้นก็คิดว่าอูถงนั้นไม่ใช่ตงเอ๋อจริงๆด้วยและก็ได้รู้สึกเศร้าเป็นอย่างมากนะครับและท่าทีที่มีต่ออูถงเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปทันทีพร้อมกับทางด้านวีเฮานั้นก็ได้บอกอูถงไปว่าต้องขอโทษด้วยนะที่รบกวนและก็ได้เดินจากไปทันทีอูถงที่ได้เห็นปฏิกิริยาของวีเฮาเนี่ยก็ได้คิดว่าก็แค่ประสานวิญญาณยุทธกันไม่ได้ทำไมถึงทำเหมือนได้รับข่าวการตายของคนรักเลยล่ะแต่ทว่านางเนี่ยก็รู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจเช่นเดียวกันนะครับวีเฮาที่ได้วิ่งออกมาเพราะที่ได้รู้แล้วว่าอูถงนั้นไม่ใช่ตงเอ๋อก็ได้นึกถึงแต่ความหลังนะครับนึกถึงแต่หน้าตงเอ๋อในเวลานี้วีเฮานั้นก็ได้รู้แล้วว่าอูถงนั้นไม่ใช่ตงเอ๋อจริงๆด้วยและคิดว่าตงเอ๋อนั้นไปอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับจากนั้นก็ได้ตัดมาตอนเช้านะครับอูถงเนี่ยนางที่ได้ออกมาจากเต็นท์พักของนางและก็ได้พบเข้ากับวีเฮาและคิดว่าเมื่อคืนนี้วีเฮานั้นมีปฏิกิริยาที่แปลกไปมากซึ่งนางเนี่ยก็อยากจะเข้าไปถามไถ่สักหน่อยนะครับนางนั้นก็ได้เข้าไปทักทายอย่างสดใสและถามไถ่ถึงเรื่องเมื่อคืนนะครับแต่ทว่าวีเฮานั้นก็รู้สึกเฉยชาเอามากๆและก็ได้เดินผ่านหน้านางไปทันทีพร้อมกับอูถงเนี่ยก็ได้คิดอีกว่าวีเฮานั้นกำลังทำอะไรอยู่กันแน่แค่ประสานวิญญาณยุทธกันไม่ได้ก็ไม่อ่อนโยนแล้วอย่างนั้นหรือจากนั้นนานๆเนี่ยก็ได้เข้ามาถามกับทางด้านอูถงว่าทางด้านอูถงกับวีเฮานั้นเป็นอะไรกันตั้งแต่เช้าเลยจากนั้นอูถงเนี่ยก็ได้เล่าให้กับทางด้านนานๆฟังว่าถ้าคนคนหนึ่งเชื่อว่าวิญญาณยุทธของตนนั้นน่าจะประสานวิญญาณยุทธกับอีกคนได้แล้วไปทดสอบดูแต่ว่าก็ล้มเหลวสถานการณ์เช่นนี้จะส่งผลต่อจิตใจของเขามากแค่ไหนหรือทางด้านนานๆเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่อูถงพูดก็คงไม่ได้หมายถึงวีเฮาหรอกนะและก็ได้ถามไปว่าอูถงกับวีเฮานั้นประสานวิญญาณยุทธกันไม่ได้อย่างนั้นหรือซึ่งอูถงเนี่ยก็บอกว่าใช่นะครับซึ่งนานๆเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนี้เช่นเดียวกันและก็ได้คิดว่าพวกเรานั้นผิดไปแล้วและคิดว่าบางทีทุกคนอาจจะคิดผิดไปด้วยแล้วแต่ทางด้านอูถงเนี่ยก็คิดว่าอย่าพูดอะไรที่เป็นปริศนาเลยและอยากให้รีบเล่ามานะครับจากนั้นนานๆก็ได้กล่าวว่าขอโทษแทนทางด้านวีเฮาด้วยที่ทำให้ลำบากใจและเรื่องนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของทางด้านวีเฮาไปมากๆจากนั้นทางด้านนานๆเนี่ยก็ได้เริ่มเล่าย้อนไปนะครับว่าในตอนแรกวีเฮาเพิ่งมาที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งชื่อว่าหวังตงพวกเขาทั้งสองคนนั้นสนิทกันมากเรียนด้วยกันฝึกฝนด้วยกันพยายามด้วยกันจนโดดเด่นขึ้นมาจนได้เป็นผู้ชนะในการทดสอบนักเรียนใหม่ต่อมาก็เข้าร่วมการแข่งขันการประลองวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนด้วยกันและเปล่งประกายเจิดจรัสซึ่งนำชัยชนะมาให้โรงเรียนได้จนได้รับเกียรติเป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ชั่วชีวิตและเมื่อเวลาผ่านไปพลังของทุกคนก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องวีเฮาเข้าร่วมงานบุพเพเทพสมุทรจึงได้รู้ว่าหวังตงนั้นเป็นผู้หญิงจริงๆพวกเขาทั้งสองคนนั้นจึงกลายเป็นคู่รักกันทันทีแต่ทว่าตงเอ๋อก็เหมือนจะมีโรคประจำตัวมาแต่กำเนิดโดยเหตุนี้วีเฮานั้นจึงเดินทางไปยังป่าอาทิตย์อัสดงเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อให้ได้สมบัติมาช่วยตงเอ๋อแต่ทว่าตัวเขาเองนั้นกลับพิการและเดินไม่ได้แม้ว่าวีเฮานั้นจะนั่งรถเข็นก็ยังนำพาพวกเราสู่รอบชิงชนะเลิศของการประลองชั้นยอดได้ล่ะนะแต่จักรวรรดิสุริยันจันทราที่มีจิตใจอำมหิตได้ลงมืออย่างกระทันหันกับพวกเรา บีบให้พวกเราเข้าสู่หุบเขาถามหารักแท้ตงเอ๋อได้รับบาดเจ็บสาหัสจนหมดสติไปไม่ฟื้นเพื่อที่จะช่วยหวีเฮาจนกระทั่งหวีเฮานั้นได้พบเจ้าอีกครั้งอูถงพวกเรานั้นต่างคิดว่าตงเอ๋อนั้นกลับมาแล้วจากนั้นหวีเฮาเนี่ยก็ได้มาวางแผนการที่จะลอบเข้าไปที่เทือกเขามิงโตอีกครั้งนะครับซึ่งหวีเฮานั้นก็ได้คิดว่าถ้าเกิดขึ้นไปบนยอดเขาก็จะมองเห็นการวางกำลังโดยรวมของกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้ทั้งหมดซึ่งไตเฮานั้นก็คิดว่าสถานการณ์ที่หวีเฮานั้นพูดเป็นสถานการณ์ที่พวกเขานั้นต้องการจะลาดตระเวนมากที่สุดในตอนนี้แต่ทว่าก็ไม่อาจให้หวีเฮาไปได้นะครับหวีเฮานั้นก็ได้สงสัยว่าทำไมหรือไตเฮานั้นจึงได้เริ่มเล่าว่าเพราะว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ที่ฆ่าวิญญาจารย์มหาปราชญ์วิญญาณของจักรวรรดิซิงหลัวเนี่ยไปถึงสองร้อยคนซึ่งทางด้านไตเฮานั้นก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหอคอยมรณะอาวุธวิญญาณในตำนานที่ใกล้เคียงระดับสิบที่ถูกติดตั้งเอาไว้ที่นั่นทุกคนที่ได้ยินเนี่ยก็ต่างตกใจนะครับซึ่งวีเฮานั้นก็ได้บอกไปว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วและก็ได้คาดเดาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นจะต้องติดตั้งอาวุธวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดเอาไว้แต่วีเฮานั้นก็มีแผนของตัวเองนะครับและก่อนหน้านี้พวกเขานั้นได้ใช้อาวุธวิญญาณนี้โจมตีจักรวรรดิซิงหลัวอย่างหนักและวีเฮานั้นก็คิดว่าพวกมันนั้นก็คงไม่คิดว่าวีเฮานั้นจะบุกทะลวงจากทางด้านนี้แน่นอนการสอดแนมอย่างกระทันหันของเขานั้นจะต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ติดอย่างแน่นอนนะครับแต่ไตเฮานั้นก็คิดว่ามันยังเสี่ยงเกินไปและคิดว่าเราลอบเข้าไปสอดแนมจากที่อื่นได้ซึ่งวีเฮานั้นก็คิดว่าหอคอยมรณะคือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ข่าวกองอื่นๆของกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ไม่สามารถเทียบได้จากนั้นวีเฮาเนี่ยก็บอกให้ทุกคนนั้นวางใจนะครับเพราะว่าเขานั้นก็คิดว่ามีโอกาสออกมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งทางด้านไตเฮานั้นก็เอาตามนั้นและในตอนนี้ไตเฮานั้นก็จะไม่ละทิ้งโอกาสนี้เช่นเดียวกันจากนั้นก็ได้วางแผนต่อนะครับซึ่งวีเฮานั้นต้องการให้จักรวรรดิซิงหลัวทำการโจมตีหลอกเพื่อดึงดูดความสนใจของฝ่ายตรงข้ามอูถงที่ได้เห็นวีเฮาวางแผนอยู่เนี่ยนางนั้นก็ได้คิดว่าวีเฮานั้นจะเสี่ยงอันตรายจริงๆอย่างนั้นหรือและก็ได้คิดถึงเรื่องที่นานนานั้นเล่าให้ฟังนะครับและนางนั้นก็ได้คิดว่าวันนี้สภาพของเขานั้นแย่เอามากๆจะทำได้จริงๆอย่างนั้นหรือพร้อมกับทางด้านอูถงนั้นก็ได้คิดว่าทำไมในใจของนางถึงรู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของทางด้านวีเฮาถึงขนาดนี้นะครับจากนั้นการวางแผนก็ได้มาถึงช่วงเย็นวีเฮานั้นก็ได้ชี้ตำแหน่งที่เขานั้นต้องการให้มีคนคอยเป็นกองหนุนทางอากาศไว้ซึ่งทางด้านอูถงนางก็ได้เสนอตนเองนะครับเพราะนางนั้นก็ได้คิดว่าถ้าตัดราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ได้ถูกกำหนดภารกิจไว้แล้วในบรรดาคนที่เหลืออยู่ก็มีแค่วิญญาณยุทธของนางเท่านั้นที่ชำนาญในการบินแต่หากว่าเป็นทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของทางด้านพี่กูอีทูตสวรรค์ของนางนั้นก็ส่องสว่างเกินไปจึงง่ายต่อการถูกจับได้ซึ่งทุกคนนั้นก็เอาตามนั้นนะครับซึ่งวีเฮานั้นก็ให้อูถงนั้นเป็นกองหนุนทางอากาศด่านแรกกูอีนั้นเป็นกองหนุนทางอากาศด่านที่สองและให้ทางด้านซานสือเจียงนานนานพี่จีและชิวชิวเนี่ยเป็นกองหนุนทางบกจากนั้นวีเฮาก็ได้บอกให้ทุกคนไปพักก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มภารกิจหลังพระอาทิตย์ตกดินอูถงเนี่ยที่ได้เดินเข้ามาหาวีเฮาแล้วก็ได้คิดว่าทำไมในแววตาของวีเฮานั้นถึงได้มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวถึงขนาดนี้ หลังจากพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยทางด้านทหารที่จะใช้ในการโจมตีหลอกเนี่ยไตเยาเหิงนั้นก็เป็นผู้นำกองทัพและทางด้านไตเยาเหิงก็ได้เคลื่อนพลทันทีพวกวีเฮานั้นก็ได้เตรียมตัวพร้อมแล้วเช่นเดียวกันซานซือเนี่ยก็ได้เข้ามากอดด้วยความเป็นห่วงนะครับและทุกคนนั้นก็บอกให้วีเฮานั้นระวังตัวด้วยจากนั้นไตลัวลีเนี่ยก็ได้ถามวีเฮาไปว่าวีเฮานั้นจะทำอะไรกันแน่ทำไมถึงเออกระเลิกคึงขนาดนี้ซึ่งวีเฮานั้นก็ได้บอกไปว่าคืนนี้เขานั้นจะไปสำรวจช่องโหว่ในการจัดวางแนวป้องกันของจักรวรรดิสุริยันจันทราและนำข่าวกองอันมีค่านั้นกลับมาซึ่งไตลัวลีนั้นก็ได้คิดว่าการไปคนเดียวนั้นมันอันตรายเกินไปจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้กล่าวใต้ลัวหลี่ไปว่าใต้ลัวหลี่เจ้าจำคำพูดของข้าประโยคนึงเอาไว้นะว่าในโลกใบนี้ไม่มีเรื่องไหนที่เป็นไปไม่ได้ซึ่งอูถงเนี่ยก็คิดว่าวีเฮานั้นเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะไปสอดแนมอาวุธวิญญาณเทพมรณะหรือว่ามันเกี่ยวกับการที่ผสานวิญญาณยุทธไม่สำเร็จเมื่อวานกันแน่จากนั้นไตเฮานั้นก็ได้เข้ามากล่าววีเฮาว่าเขานั้นได้หารือกับองค์หญิงจิวจิวและพรหมยุทธ์เสียนจีแล้วว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะให้เป็นความลับและเขานั้นก็จะเป็นคนขึ้นไปส่งวีเฮาเองซึ่งวีเฮาก็ไม่ขัดข้องนะครับจากนั้นปฏิบัติการก็ได้เริ่มขึ้นนะครับอูถงที่ได้มองดูอยู่นั้นนางนั้นก็ได้นึกถึงจังหวะที่ทางด้านวีเฮานั้นรู้สึกเสียใจมากที่วิญญาณยุทธนั้นไม่สามารถประสานกันได้พร้อมกับนางนั้นก็ได้คิดไปอีกว่าวีเฮานั้นกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่นะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็สามารถไปติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ